สวัสดีครับนะฮะขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับวันที่ 28 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะเราก็จะเข้าสู่นะครับในช่วงเดือนใหม่เดือนธันวาคมแล้วนะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับวันนี้แน่นอนครับคงจะมีประเด็นการลงทุนมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับกูรูของเรานะครับพี่กบเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าดูจากสภาพตลาดครับในช่วงแต่เดือนนี้นะผมคิดว่าสัปดาห์นี้ด้วยนะครับปริมาณการซื้อขายเนี่ยดูก็จะเป็นการชะลอตัวลงไปนะครับในฝั่งอเมริกาเองเมื่อคืนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นวันหยุดของเขาด้วยนะครับ แล้วทำให้ส่วนตัวภาพตลาดนะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยยังเบาบางอยู่แต่ผมคิดว่าในเรื่องของตัวหุ้นนะครับก็จะมีบางตัวที่สามารถจะปรับตัวขึ้นได้ดี นะครับบางตัวอาจจะเห็นสัญญาณคือค่อนข้างจะอ่อนแรงนะครับมันก็มีผมคิดว่าคลาเคล้ากันไปแหละเพียงแต่ว่า ในรอบนี้นะครับคงจะเป็นลักษณะการมองเป็นการ selective นะครับในการเลือกหุ้นมากกว่าอย่างที่ strategy ในฝั่งที่พี่กบได้พูดถึงไปนะครับในช่วงวันพุธนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาไล่เรียงกันนะครับแล้วก็จะมาต่อจิ๊กซอว์ต่อไปนะครับว่าในช่วงบ่ายนี้นะครับถึงสัปดาห์หน้านะครับในภาพกลยุทธ์นะครับในเชิงหุ้นเนี่ยนะครับเรามองหุ้นอะไรบ้างที่เป็นหุ้นน่าสนใจ ไม่แน่เหมือนกันวันนี้พี่กบอาจจะมีหุ้นแนะนำนะครับฝากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอากาศเย็นๆนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่วันนี้เรามาไล่เรียงดูก่อนครับว่าในช่วงเช้านี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับดัชนีนะครับวันนี้ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมานะเมื่อเช้าผมเห็นขึ้นไปประมาณสักบวกไปเกือบๆ10 จุดนะแต่ช่วงท้ายนี่ก็อาจจะมีลักษณะการแผ่วลงมาหน่อยนะครับปิดช่วงเช้าเนี่ยอยู่ที่ 1,254 จุดนะครับส่วนในหน้าจอท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนตัวหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดนะครับ10 อันดับแรกเนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างจะคละเคล้านะครับแล้วก็มีหุ้นนะครับในอย่างเมื่อวานนี้เราเห็นได้ว่าอย่างกลุ่มสื่อสารเนี่ยนะครับปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงนะวันนี้อาจจะมีแรงขายบ้างเนี่ยแต่อย่างเช่น Advance นี่ก็มีแรง Recovery กลับมานะครับส่วนแบงก์เองนะครับก็เริ่มมีการพักตัวลงไป เดลต้าก็จะเป็นหุ้นที่น่าจะมีอิทธิพลต่อตลาดพอสมควรนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าราคาหุ้นนะครับมีทั้งแกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับในส่วนของตัวหุ้นอย่างเช่นมินเนี่ยบวกขึ้นมา 1% กว่านะครับส่วนใหญ่หุ้นใหญ่ตอนนี้เนี่ยมองไปแล้วสาวการออกข้างครับไม่ได้ขึ้นแรงลงแรง นะครับก็จะเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะเลยทำให้ภาพตลาดเองนะครับตอนนี้ถือว่าอยู่ในกรอบแล้วกันนะครับกรอบตอนนี้ผมคิดว่าอยู่บริเวณสัก 1,250 จุดนะครับเดี๋ยวขอไปว่าถึงส่วนตัวชาร์ตเทคนิคเลยแล้วกันเดี๋ยวให้พี่กบพูดถึงตัวภาพกลยุทธ์นะครับในมุมผมเองคิดว่าในภาพของตัวตลาดเองนะครับถึงแม้จะมีลักษณะการปรับตัวลงมานะครับต่อเนื่อง4สัปดาห์นะครับแล้วสัปดาห์นี้เนี่ย ต้องมาลุ้นกันนะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นมุมมองในสัปดาห์ถัดไปนะหรือเดือนถัดไปเนี่ยยังคิดว่าในภาพตลาดนะครับน่าจะเป็นลักษณะการแกว่งออกข้างนะครับแนวรับตอนนี้ประเมินไว้แถวสักประมาณ1 2 1 1,250 จุดในบวกลบ นะครับยังคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นจังหวะหรือมีแรงกดอะไรนะที่ทำให้เซนิเมนต์ตลาดเนี่ยมันถูกกดลงมาแรงๆนะสังเกตจากปริมาณการซื้อขายเนี่ยยังเบาบางนะครับส่วนในแง่ของตัว แรงอัดขึ้นไปแล้วกันนะฮะอัดในส่วนตัวเซตเนี่ยให้กลับขึ้นไปแรงๆเนี่ยก็ผมคิดว่าตรงนี้ก็คงจะต้องมาถามพี่กบละ ว่าในส่วนตัวปัจจัยนะหรือว่ามุมมองนะครับในช่วงนี้หรือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยหรืออาจจะเป็นในมองไปถึงเดือนถัดไปนะครับพี่กบมองว่าในภาพตลาดเนี่ยมันจะมีจุดอะไรที่สามารถจะจุดไฟนะทำให้ตลาดเนี่ยมีแรงกระเพื่อมนะครับหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างไหมครับพี่กบครับ
โอเคครับพี่เอกครับ
ครับ
ปริมาณการซื้อขายแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
เหนื่อยใจหน่อยนึง
<laughs>
นะฮะก็
ใช่ฮะ
ถ้าเราอยากจะเห็นหุ้นขึ้นแบบแข็งแกร่งนะพี่เอกก็จะย้ำเสมอครับปริมาณการซื้อขายหรือว่าวอลลุ่มเนี่ยต้องเข้า
ครับ อ่าใช่
อันนั้นผมก็พยายามจะดูอยู่นะครับว่าสภาพคล่องเนี่ยมันจะกลับมาเมื่อไหร่
ครับ
นะซึ่งก็เข้าใจได้นะครับด้วยสถานการณ์ณปัจจุบัน
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นความเสียหายจากอุทกภัยที่เกิดขึ้น
อืม
นะฮะมันก็เป็นปัจจัยฉุดรั้งในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะในไตรมาสที่4นะฮะแล้วก็หลายคนก็คงจะมองว่ามันมีความเสี่ยงกับธุรกิจนะหรือว่ากิจการในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่เชื่อมโยง
ครับ อืม
นะมันก็จะมีผลกระทบ
ครับ
แต่ตรงนี้ผมมองว่าอันที่หนึ่งก็คือเราประเมินได้ละพี่เอก นะว่าผลกระทบเนี่ยนะกับกำไรบริษัทจดทะเบียนนะที่อยู่ในการศึกษาของเรา
อืม
ก็จะอยู่ในกรอบประมาณ
ครับ
1% ถึง 3% นะฮะซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบอยู่ในวงที่เรียกว่าตีวงจำกัดไว้ได้
อืม ครับ
ในแง่ของตัวเศรษฐกิจนะครับก็ ทางดร.กวางเองก็คงจะประเมินตัวเลขนะครับประมาณสัก 30,000 นะกว่าล้านบาทขึ้นไปแต่ซึ่งตรงเนี้ยนะมันก็จะฉุดในเรื่องของไอ้ตัวภาวะเศรษฐกิจในไตรมาสที่4ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
ตรงเนี้ยนะพอเราจำกัดนะหรือตีวงนะความเสี่ยงของมันได้ละ
อืม
ผมเชื่อว่าปริมาณการซื้อขายนะระดับของดัชนีเนี่ยน่าจะค่อยๆนะฟื้นตัวกลับขึ้นไป มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ
อื ม
ขึ้นบันไดอะพี่เอก
ครับ
นะเดินเดินขึ้นไปเสร็จ 3-4 ขั้นถอยกลับลงมาที่เดิมอีกแล้ว นะแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะมุมมองครับว่ามันมีปัจจัยเรื่องนี้แหละนะทำให้ภาพตลาดเองมันยัง
<chuckles> อืม ครับ
ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็กลับลงมาใหม่นะครับยังไปต่อขึ้นไปยังค่อนข้างลำบาก
อื ม ครับ
ทีนี้พี่เอกปัจจัยในต่างประเทศนะผมว่ามันไม่มีอะไรลบแล้วล่ะตอนเนี้ย
อืมครับ
เนี่ยผมว่าแล้วก็ยิ่งเข้าช่วงปลายปีด้วยแรงขายที่เป็นการทำกำไรกันออกมาก่อนก็น่าจะหมดไปในช่วงของเดือนพฤศจิกละ
อืม
นะเดือนหน้าเดือนธันวาก็หวังฮะหวังอย่างที่พี่เอกว่าฮะ
อื ม
นะ
ครับ
มันต้องแน่นนะ <laughs> พอต้องแน่นนะทนได้ทุกสภาวะอากาศ
<laughs> อาใช่ครับ
ก็จะมีเรื่องอะไรบ้างครับในสัปดาห์หน้าวันที่ 9-10 ธันวาก็ประชุมเฟด
อืม อ
ก็แน่นอนคืรับทุกคนฟันธงครับลดดอกเบี้ยแน่ๆวันที่1 ธันวาเป็นต้นไปนะเฟดก็จะเริ่มนะกลับมาอัดฉีดสภาพคล่องได้อีกครั้งหนึ่ง
ม ครับ อืม
นะที่เรียกว่ายกเลิกโครงการ QT
อือฮึ
นะฮะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มองว่าไม่น่าจะเป็นด้านลบและส่วนสัปดาห์นี้ที่หลายคนก็จับตาดูกันก็คือรัสเซียยูเครนเนี่ยจะสงบศึกกันจริงไหม
ครับ อื
นะครับตัวของทรัมป์เองก็เขาเรียกว่าทางอเมริกายื่นข้อเสนอกลับเข้าไปนะกับทางยูเครนนะว่าจะมีอะไรบ้าง1
ม ครับ
2 3 4นะเพื่อที่จะหาแนวทางสงบศึก
อืม
ตรงเนี้ยถามว่าเราจะต้องกังวลไหมนะครับพี่เอกว่าเอ๊ะน้ำมันมันจะร่วงลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
แต่ผมไม่ได้กังวลในส่วนนั้นนะแต่กลับมองด้านตรงกันข้ามถ้าคุยกันรู้เรื่องสงบศึกกันได้
อืม อืม
เศรษฐกิจอะไรไม่ใช่อเมริกาเฉพาะในฝั่งของตัวยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยนะที่กระทบกันมาเศรษฐกิจฝืดเคืองเนี่ยสงครามอะไรโน่นนี่นั่น
อืม
นะมันก็อาจจะทำให้
ที่โดนคว่ำบาตรใช่ไหมครับพี่กบช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับอืมครับ
ถูกต้องถูกต้องพี่เอก มันก็จะกลับมานะกลับมาผลิตโน่นผลิตนี่
คลี่คลาย อืม
ใช่ใช่ใช่เอาโน่นออกมาขายเอานี่ออกมาขายเศรษฐกิจก็จะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้ามองกันเนี่ยผมมองกลับอีกด้านหนึ่งว่าน่าจะเป็นบวกนะกับภาวะเศรษฐกิจอาจจะบวกไปถึงพวกราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยครับ
ครับ อืม อื
อันนี้ผมมองนะปัจจัยในต่างประเทศมองเป็นบวกครับพี่เอกในสัปดาห์หน้าครับ
ม ครับ อืมอ๋อครับเอออันนี้น่าสนใจนะครับสิ่งที่พี่กบกำลังชี้ไปครับก็คือในส่วนตัวต่างประเทศก่อนนะมุมมองเรื่องของตัวเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็คิดว่าคงน่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยแหละนะครับเดี๋ยวอาจจะถามต่อนะครับว่าในส่วนตัวบ้านเรากนงนะครับมุมมองนะฝั่งพี่กบมองยังไงนะครับแต่ก็แตะไปในส่วนตัวในฝั่งประเด็นเรื่องรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับก็คิดว่าถ้าสถานการณ์โอเคคุยได้เจรจากันได้เนี่ยนะครับถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว
ครับ
demand มันจะกลับมา นะครับ demand ความต้องการสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกลับมาจากเดิมที่โดนคว่ำบาตรอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็น
ใช่ครับพี่เอก
sentiment ในเชิงบวกนะครับเดี๋ยวคงจะต้องมาดูกันแล้วว่าหุ้นอะไรบ้างที่ได้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวขอถามกลับมาอีกอันนะครับพี่กบครับในเรื่องตัวประเด็นเรื่องดอกเบี้ยบ้านเรานะครับตอนนี้เนี่ยครับมุมมองนะครับในภาพนะครับในส่วนของตัวกนงที่จะมีการประชุมกันเนี่ยแต่จะเป็นการประชุมหลังเฟดเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่าในเงื่อนไขเฟดลดดอกเบี้ยบ้านเรานะครับกนงรอบที่แล้วเนี่ยนะครับไม่ลดนะครับ รอบนี้ครับพี่กบครับประชุมเดือนธันวาคมนี้ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ อันนี้ก็อิงกับทางดร.กวางนะนักเศรษฐศาสตร์ของเรานะฮะเขาก็มองว่าปีนี้
อ่า ครับ
ดอกเบี้ยน่าจะลดได้ครับนะในเดือนธันวานะจะอยู่ที่ลงมาเหลือ
อืม ครับ
1.25 นะครับแล้วก็อาจจะมีการลดเร็วอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกรานะครับให้เหลือ 1% เลย
ครับ อืม อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าน่าจะนะเป็นบวกกับภาพการลงทุนครับเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยมันต่ำอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นบวกเหมือนกันกับไอตัวของผลตอบแทนพันธบัตร
ม อืม
นะในฝั่งตัวของบ้านเราเองเนี่ยอย่างเอา2ปีก็ได้ฮะตัวสั้นนะมันก็เริ่มกลับลงมาละนะครับเราจะใช้อักษรย่อว่า
ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ครับ
TS2YY ครับ
ครับ อ่านะครับนี่
มัน ก็เริ่มอย่างเงี้ยแนวโน้มคือเป็นขาลงมาตลอดนะพี่เอกเห็นไหมฮะ
เริ่มลงมาแล้ว ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันเด้งขึ้นไปก็เด้งแบบงงๆไปอยู่ที่ 1.4 นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับลงมา
อืม <chuckles> แต่ก็เริ่มลงมาแล้วนะอ่า
เริ่มกลับลงมาแล้วนะครับมันก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งนะครับว่ามีความเป็นไปได้ครับที่ดอกเบี้ยจะเหลืออยู่ที่
ครับ ที่ จะลด
1.25% เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยระยะไอ้2 ปีเนี่ยพันธบัตรมันก็อยู่ประมาณ
อืม อ่ะนี่ครับ
1.28% ละ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสครับนะที่ตอนนี้ไอ้ตัวผลตอบแทนพันธบัตรกำลังนำไปก่อนละว่าดอกเบี้ยบ้านเรามีโอกาสลงในเดือนธันวาครับ
ม ครับ อืมครับพี่กบครับอันนี้ถามต่อเลยจิ๊กซอว์ต่อเลยถ้าสมมติว่าออกมาเป็นเงื่อนไขแบบนี้นะครับก็คือมองมาถึงการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจะส่งผลบวกต่อตลาดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับพี่กบครับหรือว่ามันจะเป็นคือเป็น factor หรือเป็นธีมหรือว่าเป็นปัจจัยที่เป็นตัวฉุดตลาดได้ไหมเรื่องตัวลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับแล้วหุ้นอะไรมันจะมาแบบธีมนี้บ้างครับพี่กบครับ
ครับ ครับก็เป็นอะไรที่rule of thumb ง่ายๆเลยนะฮะหลายคนก็จะมองว่าแบงค์ไม่ได้บวก
ครับ
ในเวลาดอกเบี้ยเป็นขาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วการปรับดอกเบี้ยลงก็จะมีผลกระทบกับส่วนต่างดอกเบี้ยรับ
อื ม อ่าครับ
นะซึ่งตรงนี้ผมว่าโอเคถ้าเป็นแบบ
ครับ
logic ง่ายๆแบงก์ก็น่าจะเป็นด้านลบ
อืม
นะฮะส่วนไอ้กลุ่มที่เป็นด้านบวกอะไรคนก็จะบอกว่าพวกสินเชื่อบุคคลการเงินอะไรต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นติดล้อ
ครับ
MTC สวัสด์
อืม
นะถ้าเรามาดูกราฟราคากันเนี่ยต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าไอ้กลุ่มเนี้ย
อืม
เล่นยากมาก
จริงจริง <chuckles> เชียร์ไม่ไปเลยพี่กบเออครับเล่นยาก
นะครับเล่นขึ้นมา เวลาแบบเอ๊ะข่าวออกเอ๊ะทำไมมันถึงไม่บวกอะไรอย่างเงี้ยเวลาดอกเบี้ยลงข่าวก่อนก็ไม่เห็นได้บวกบวกก่อนเสร็จพอเอาลงจริง
ครับ ใช่
โดน sell on fact ซะงั้น
อืม โอ้
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังก็แล้วกันครับในเรื่องของการเข้าไปเก็งกำไรว่าเอ๊ะถ้าลดดอกเบี้ยแล้วกลุ่มพวกนี้
อืม
วันที่ประกาศลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะบวกเพราะรอบที่แล้วอ่ะนะเรามีบทเรียนมาแล้วครับ
อืมครับ
แล้วก็เข็ดหลาบไปแล้วนะครับพอวันประกาศลดขึ้นมาจริงเนี่ยในรอบประมาณถ้าผมจำไม่ผิดตุลานะก็ลดปั๊บเนี่ยหุ้นพวกนี้โดนเทกระจาดลงมาหมดเลย
ครับ อืมอืม
นะแต่ว่าระวังไว้ก็คือแบงค์ครับนะครับผมมองว่าแบงค์น่าจะเป็นด้านลบ
อื ม
ส่วนภาพการลงทุนโดยรวมน่าจะเป็นบวกครับเวลาดอกเบี้ยมันเป็นขาลง
ครับ อืม
นะแล้วผมก็เชื่อว่ายังไงก็ต้องลงนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีพวก soft loan ตามออกมาช่วยอีก
อืม อื
นะมันต้องมาครับมาเป็นซีรีส์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแบงก์เองเนี่ยเป็นไปได้ยังคงยืนยันคำแนะนำเดิมนะครับว่าขายก่อนแล้วไปรอรับล่างใหม่เพียงแต่ว่าการขายมันอาจจะไม่ได้ลงรุนแรงนะแล้วก็อาจจะกลับมาเขาเรียกว่ากลับตัวได้ค่อนข้างเร็วแต่เป็นไปได้อยากให้ล็อกกำไรไว้ครับ
ม ครับ อืม อืม อื
ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับอันนี้อาจจะเป็นหุ้นที่เชื่อมโยงกับดอกเบี้ย
ม ครับ อ่า
โดยตรง
โอเคนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็น
ครับ
strategy นะครับมุมมองก็คือมองไปข้างหน้าแหละนะว่าถ้าแนวโน้มนะครับที่เราจะเห็นทางแบงก์ชาติเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ sector ไหนบ้างได้ประโยชน์นะแล้วก็ sector ไหนบ้างที่อาจจะเสียประโยชน์นะครับแต่พี่โกก็ชี้นำไปว่าถ้ามองอย่างเงี้ยมาเป็นการแปลในส่วนตัวการลงทุนในมุมมอง strategy นะครับอย่างเช่นแบงก์เองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นแบงก์ก็คิดว่าเดี๋ยวรอจังหวะนะตอนนี้เนี่ยคิดว่าพอมองไปข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยแบงก์อาจจะไม่ค่อย perform ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนตัวแบงก์เองเนี่ยเริ่มถูกขายมาวันสองวันละ นะครับเอาว่าเดี๋ยวราคาให้มันรอลงมาข้างล่างดีกว่านะเดี๋ยวค่อยหาจังหวะส่วนแบงก์นะครับแล้วก็ภาพ sector อื่นอย่างเช่นไฟแนนซ์เนี่ยก็เป็นลักษณะการเล่น trading เก็งกำไรนะครับในภาพกลุ่มไฟแนนซ์แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องที่ถามพี่โกไปนะครับเรื่องดอกเบี้ยนะคราวนี้เข้ามาในส่วนตัวมุมมองนะครับในเรื่องธีมการลงทุนนะครับอาจจะเป็นช่วงบ่ายนี้หรือว่าสัปดาห์หน้าแล้วก็อาจจะเป็นหุ้นด้วยนะที่พี่โกแนะนำไปช่วงก่อนหน้าเนี่ยผมก็พยายามจะดูแล้วก็รีวิวตลอดนะครับมันจะเป็นพวกโรงไฟฟ้าบีกิม นะครับมีวาอัพด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เชียร์ไปก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะ ยืนได้ดีนะครับวันนี้พี่กบมีหุ้นอะไรนำมาฝากเพิ่มเติมครับหรือว่าจะเป็นหุ้นตัวเดิมเราจะเป็นลักษณะการถือแล้วก็โฮต่อไปถึงสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ strategy ในช่วงบ่ายนี้ถึงสัปดาห์หน้าพี่กบมองว่าจะมีธีมอะไรบ้างครับ
ครับก็ยังเป็นการเพิ่มหุ้นแบบอย่างระมัดระวังนะครับพี่เอก
อ่าได้ครับ
เพราะว่าจะสังเกตนะครับเวลาเราแนะหุ้นอะไรไปเราก็จะคอยเฝ้าไว้ให้
ใช่
นะถ้ามันหลุดนะ stop loss เราก็ต้องทำตามวินัย
ครับ
แม้ว่าขายไปแล้วมันจะขึ้นใส่หน้าก็ตามนะอย่างในตัวไทยออยล์นะครับพอมันหลุด34ใช่ไหมเราก็แบบหลุด
<laughs> อืม
stop loss นะเราก็
ครับ
ขายไปก่อนนะปรากฏว่าขายเสร็จนี่เด้งใส่หน้าเลย
อืม มันเด้งมาอืมครับ
ไม่เป็นไรนะครับเราทำตามกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้ดีกว่านะครับเผื่อว่ามันจะลงต่อก็ไม่เป็นไร
ใช่
จะได้ไม่เสียหายเยอะนะแต่ถ้ามันเด้งขึ้นไป
ครับ
นะครับเราก็กำเงินสดตัวเนี้ยจากตัวเนี้ยไปซื้ออย่างอื่นแทนก็ได้
อืม อื
นะซึ่งถ้าถามว่าชั่วโมงเนี้ยนะครับไอ้หุ้นที่เราแนะนำไปเนี่ย4ตัว
ม อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่าง B.Grimm
อืม
นะครับ AOT
ครับ
นะหรือ Centel นะครับ WHAUP อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะผมว่า ก็ต้องเฝ้ากันต่อไปนะ ฮะถ้าเกิดมันผิดทางหลุดลงมาเราก็ต้องมีวินัยในเรื่องของการ stop loss นะเรายังต้องระวังครับยังไม่กล้าผลีผลามจะเพิ่มหุ้นอะไรเข้าไปวันนี้เนี่ยถ้าจะมองในเรื่องของการ
อืม ถูกต้องใช่ ครับ
trading ก็คงจะเป็น
อืม
follow up หุ้นใน 3-4 ตัวเนี้ยนะครับพวก AOT
อืม ครับ
Centel WHA อะไรต่างๆครับ
อืมโอเคนะอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เรียกว่าทางกลยุทธ์หรือพี่โกะนะฮะแนะนำนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วคงจะเป็นการfollow up ต่อสัปดาห์หน้าเพียงแต่ว่าการ follow up ก็ต้องดูลักษณะการดูโมเมนตัมด้วยนะครับถ้าอยู่ดีมันมีลักษณะการจุดพลิกผันแล้วกันนะถ้ามันมีการปรับตัวลงมาต่ำกว่าโซนแนวรับนะฮะที่ให้เอาไว้อย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับแต่คราวนี้หุ้นสิตัวนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยลองเปิดชาร์ตนะครับมาดูนะครับแล้วก็มีหุ้นส่วนใหญ่ก็เชียร์ตามพี่กบไปนี่แหละฮะก็อย่างเช่น AOT เนี่ยวันนี้ราคาหุ้นอาจจะมีการย่อลงมานะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่วันศุกร์แล้วนะครับผมก็อาจจะมีการปรับ เป็นภาพรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ รายเดือนเนี่ยมาดูกันว่า AOT เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยเขาเล่นเป็นยังไงนะสัปดาห์นี้เล่นยังไงนะครับหรือว่ารูปแบบที่เป็นรายเดือนเนี่ยเพราะจะปิดเดือนละนะก็เป็นเล่นเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ขอปรับเป็นมุมมองระยะกลางหน่อยก็ต้องถือว่าราคาหุ้น ยังถือว่ายังเป็นลักษณะการทรงยังโอเคนะครับถ้าเป็นภาพรายเดือนเนี่ยนะครับเริ่มเห็นภาพคือเริ่มเป็นแท่งเขียวๆมาแล้วก็ต่อเนื่องแล้วนะครับมา 2-3 เดือนละ3เดือนละนะครับต้องถือว่ามีสัญญาณของการฟื้นตัวได้ดีนะครับในภาพรายวีก็เช่นกันครับเริ่มมีลักษณะการพยายามจะเบรกนะแนวต้านตรงประมาณโซน 44 45 ขึ้นไป นะครับอันนี้ก็จริงๆเป็นด่านแรกที่ประเมินเอาไว้แหละนะครับแต่คิดว่าภาพแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้อง follow up ต่อถ้าเบรกได้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแนวโน้มมันก็จะมีโอกาสในการกลับตัวขึ้นไปยังมองโซนแถวนี้นะครับ48 49 หรือ 50 บาทเนี่ยจะเป็นโซนแนวต้านของตัวหุ้น AOT นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่พี่กกเชียร์นะครับอันนี้ก็คิดว่าในแง่โมเมนตัมเนี่ยนะครับในภาพรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนเนี่ยนะครับยังโอเคนะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นต่อนะครับในสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนถัดไปไม่แน่เหมือนกันอาจจะเป็นหุ้นที่อาจจะโดดเด่นก็ได้นะครับเพราะว่าสัปดาห์เดือนนี้นะครับค่อนข้างมาดีแล้ว นะครับมีอีกตัวหนึ่งที่พี่กบบอกไปก็คือตัวบีกิมโรยฟ้าเนี่ยขอดูหน่อยนะฮะ วันนี้จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการย่อลงมานะครับแต่การย่อลงมาสังเกตว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยลงมาถึงบริเวณโซน low นะ 13.5 นะครับสัปดาห์นี้เลยนะแล้วก็วันนี้ดึงกลับขึ้นไป 14.30 บาท ก็แปลว่าเป็นราคาหุ้นที่มีลักษณะการถูกนะฮะเปิดต่ำแล้วกันในสัปดาห์นี้แล้วก็ถูกดันกลับขึ้นไปถ้าสมมติว่าบีกิมนะครับวันนี้ปิดแถวๆนี้ได้เนี่ยก็แปลว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเริ่มขยับขึ้นมาปิดระดับกลางๆค่อนบนละนะครับไม่แน่เหมือนกันว่าโครงสร้างแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าผมมองเนี่ยมันน่าจะเป็นรูปแบบตัว hammer เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสการจังหวะการกลับตัว ในสัปดาห์ถัดไป นะครับอันนี้ก็ขอยกตัวอย่างหุ้น2ตัวนี้ที่ราคาหุ้นดูในทรงโมเมนตัมเนี่ยนะครับยังถือว่าใช้ได้นะครับทั้งตัวในส่วนของตัว บีกิมนะครับแล้วก็ตัว AOT นะครับอันนี้ก็เป็นในหุ้นที่พี่กดนำมาฝากแล้วก็วันนี้ผมดูโมเมนตัมแล้วก็เชียร์ไปเหมือนกันด้วยนะครับ โอเคครับมาช่วงท้ายครับพี่กกมีอะไรฝากไว้ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาทักทายกับแฟนรายการก่อนนะครับเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง
ครับ
นะครับ วันนี้มีคุณสุภัตราสวัสดีมานะครับคุณสมรอยู่สวัสดีมานะครับขอบคุณมากครับวันนี้ไม่ได้มีคำถามอะไรนะครับวันนี้ช่วงท้ายครับพี่กบครับให้พี่กบ มาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าในส่วนตัว กลยุทธ์การลงทุนนะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างจะเหนื่อยนะแล้วก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันแต่ปีนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในช่วงปลายปีแล้วเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในแง่มุมมอง strategy นะครับในภาพกลยุทธ์ที่พี่กบแนะนำไปเนี่ยเราก็มีใส่ไว้ในส่วนตัวหุ้นที่แนะนำตลอดตัวไหนผิดทางตัวไหนถูกทาง run trend หรือว่าขายแนะนำทำอะไรไปเนี่ยนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในบทวิเคราะห์นะพี่กบก็มีการเรียกว่าเขียนมาตลอดละเพียงแต่ว่ามุมมองถัดไปครับพี่กบครับในส่วนตัวตลาดเนี่ยนะครับเอามุมมอง gut feeling แล้วกันนะครับพี่กบครับปีหน้า นะครับจะหินเหมือนปีนี้ไหมหรือว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มมันดีขึ้นละเพราะว่าจำได้ว่าในเชิงที่พี่ซ่าเขียนไปเนี่ยนะครับมองปีหน้าเนี่ยมันดูเหมือนตลาดหรือดัชนีเนี่ย target SET เนี่ยนะครับมองมาถึง 1,400 เนี่ย มันอาจจะมีลุ้นได้นะอาจเป็นมองพี่กบเนี่ยพี่กบคิดว่าปีหน้าเนี่ยครับยังจะหินแบบนี้ไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะเห็นภาพของการมันเริ่มดีขึ้นครับ
ไม่เคยมีปีไหนง่ายเลยฮะหุ้นไทย
<laughs> จริงจริง
นะครับ
<laughs> ให้มาดู
แต่ต่อให้เป็นหุ้นขาขึ้นมันก็มีจังหวะที่มันโดนเททิ้งมาเหมือนกัน
อ่าจริงจริงครับเออ
นะแล้วก็ ต้องดูเป็นรอบนะครับและสำคัญเนี่ยเราก็คืออย่างเรากับผมกับพี่เอกอย่างเงี้ยแต่พวกเราก็จะคอยมอนิเตอร์ตลาดกันอยู่ละนะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับถ้าถูกทางเราก็ถือต่อ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ผิดทางเราก็เผ่นนะครับหรือแม้แต่ว่า
อืมใช่
เปลี่ยนตัวนะเราก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราจะต้อง
อืม
dynamic นะความหมายก็คือต้องปรับตัวให้เร็วให้สอดคล้องกับสถานการณ์
อืม ถูกต้องจริงครับ
ณหน้างานนะครับ
ครับ
ถามว่าจะฉลุยไหมเนี่ยนะการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทยปีหน้ามันจะมีลุ้นอยู่2เรื่อง
อืม
นะครับผมว่าเรื่องแรกเลยก็คือไอ้โครงการออมหุ้น
อ่า ครับ
ลดหย่อนภาษี
อื มอืมอืม
นะเราจะไม่ได้ขายออกมาเหมือนกับเวลา LTF หมดอายุแล้วคนก็แบบเล่กันขายออกมาซึ่งยังมีค้างอยู่เพียบเลย
อืม ครับ
นะครับแต่ก็คงไม่ขายแล้วล่ะนะไอ้ที่ไม่ขายผมเชื่อว่าขายคงไม่เยอะเดี๋ยวก็จะกลับมาอีกฮะต้นปีก็จะกังวลกันใหม่แต่ว่าไอ้โครงการออมเงินตรงนี้ไอ้ที่เรียกว่า TISA เนี่ย
อืม อืม อืม
TISA เนี่ยนะครับ
ครับ
น่าจะเกิดปีหน้าทันก็คือซื้อปีหน้าเอาซื้อหุ้นโดยตรงไปลดหย่อนภาษีแต่ทางตลาดหลักทรัพย์เปรยออกมาแล้วครับว่าน่าจะเห็นเริ่มใช้กันเนี่ยในปีหน้าและเร็วๆนี้คงจะประกาศรายละเอียดออกมาอันนั้นเป็นความหวังที่1นะความหวังที่2ก็คือกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะเมื่อไหร่มันจะกลับมา
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
เติบโตสวยงามเหมือนกับเมื่อก่อนคือคงไม่ต้องเติบโตมากก็ได้ครับเอาแค่ว่า
อืม ครับ
เลิกเขาเรียกว่าเลิก derate PE บ้านเราสักที คำว่า derate PE ก็คือว่าเมื่อสมัยก่อนเรายอมจ่ายโรงพยาบาลเนี่ย 30-40 เท่า แต่ตอนนี้พอแบบ20
อา
เท่าเราก็ไม่อยากจะจ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนในปีหน้าเนี่ย
อืม
EPS ที่ทางฝ่ายวิจัยทำเอาไว้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 90 ถ้า
ครับ อื
90 คือมันเพิ่มจากปีนี้นะครับประมาณ
ม
10% ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนปีนี้เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วอีกปีที่แล้ว70 กว่ามา
ครับ อืม อา
80 กว่า
อ๋อครับ
แต่หุ้นก็ยังตกนะครับเมื่อเทียบกันกับระดับของดัชนี
<laughs>
ยังต่ำกว่าปี2ปีก่อนเยอะมากเพราะฉะนั้นก็มันขึ้นอยู่กับว่าการ
เออครับ
re-rate PE ขึ้นเนี่ยเราจะได้เห็นไหมในปีหืน้า
อ มอืม
นะฮะอันนี้ก็หวังครับนะว่ากำไรจริงๆไม่ได้แย่ปันผลยังสูง
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะมีโครงการออมหุ้นนี่แหละนะเราคนไทยช่วยกันเองครับ
อืม อืม ครับ
นะฝรั่งไม่มาแล้วก็ช่วยกันซื้อหุ้นแล้วก็ออมหุ้นกันเข้าไปอันนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับอาจจะเกิดขึ้นเร็วนะอันนี้ฝากไว้หน่อยครับ
<chuckles> อาครับ ครับ อื มโอเคครับก็อาจจะเป็น2เรื่องนะครับที่ปีหน้ามุมมองที่พี่กบบอกไปนะครับก็จับตา2เรื่องนี้ครับเพิ่มอีกเรื่องครับพี่กบครับเรื่องประเด็นเรื่อง election นะเรื่องเลือกตั้งนะครับ
ครับ
คิดว่าปีหน้านะครับมันน่าจะมีการเลือกตั้งแหละนะครับอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนมกราคมที่เขาบอกว่าจะมีการยุบสภานะครับแล้วก็เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะครับอันเนี้ยมันจะส่งผล
ครับ
ทำให้ตลาดเนี่ยมันแบบมันจะเป็นเรื่อง election rally จะกลับมาเล่นกันไหมจะกลับมาคึกคักกันไหมครับพี่โกครับในช่วงต้นปีหน้าครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะเวลาเรา เลือกตั้งกันหุ้นอาจจะไม่ค่อยได้บวกมากเพราะมันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานด้วยนะพี่เอก
ครับ อ๋อ อ่าครับ
ว่ากำไรเราเป็นยังไงนะครับฟื้นตัวไหมแต่ปีนี้ปรากฏว่า
ใช่
กำไรหลายๆบริษัทมันไม่ค่อยได้แบบสู้ดีสักเท่าไหร่ปิโตที่ว่า
อืม ครับ
จะไม่ขาดทุนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีติดลบกันอยู่
ก็ยังขาดทุนอยู่ครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับและยังมีการส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวจะมี
อืม
ด้อยค่าสำรองเงินลงทุนอะไรเข้ามาอีก
อื
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า
มครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยว่ากำไรมันมาไหมมันโอเคอย่างที่เราคาดหรือเปล่าแต่กำไรปีหน้านะครับฟื้นจริง
อ่า อืม ครับ อืม
ปิโตไม่มีแล้วด้อยค่าสำรองอะไรอย่างเงี้ยกลับมาฟื้นจริงกลับมามีกำไรจริง
อืม
ผมว่าหุ้นเนี่ยนะอาจจะขึ้นโดยที่เราก็จะมองว่ามีเลือกตั้งด้วยพอดีมันก็จะไปในจังหวะเดียวกันครับ
อืม อืม อืมโอเคครับนะครับพี่โกก็เสริมหน่อยว่านอกจากดูเรื่องปัจจัยต่างๆแล้วก็แน่นอนครับหลักๆคือต้องดูในส่วนของตัวกำไรนะครับของบริษัทจดทะเบียนด้วยว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับถ้าออกมามันดีด้วยมันฟื้นด้วยนะครับแบบนี้หุ้นมันก็น่าจะมีเขาเรียกว่าอัตราเร่งที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีปัจจัยรอบข้างอย่างเช่นมีเรื่อง
ครับ
election rally อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเสริม นะที่ทำให้ราคาหุ้นมันไปได้นะครับก็เอาเป็นว่าหวังว่าแล้วกันครับปีหน้านะครับ คงจะแบบไม่หินเหมือนปีก่อนๆครับพี่กบครับขอให้แบบ เราได้งานได้เบาๆลงบ้างนะเหนื่อยน้อยลงบ้างตลาดเร่งขึ้นได้ดีบ้างเนี่ยโฟลว์มาอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นจุดที่อาจทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันมีการพลิกกลับมาได้ นะครับอ่ะโอเคครับ
ใช่ผมว่าดีหมดนะครับถ้าหุ้นมันขึ้นทุกคนวินหมดอะเงินที่ผมออมเอาไว้ในพวกรอเกษียณมันก็จะได้มีเงินกลับมาใช้
เออใช่ไหมครับอืม
นะเพราะส่วนใหญ่ก็ไปออมแล้วก็ลงหุ้นกันอยู่ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ยัง่
ใช
เรื่องสภาพคล่องอีกอย่างที่ผมก็ รอดูอยู่นะว่าเกณฑ์ IPO มันจะปรับมันจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
อืมครับ
นะครับว่าทางสมาคม IB เขาก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันก็เริ่มคุยกับทางตลาดกับกลต.แล้ว นะว่าอาจจะต้องกลับมาใช้เป็นเกณฑ์เดิมไหมนั่นก็คือให้หุ้นกับคนที่รู้จักกับกิจการนั้นจริงๆคือไม่ได้กระจายออกไปเยอะๆนะแล้วพอถึงเวลาวันเปิดนะ
อืม อ๋ออืมอืมอ๋อครับ
Day 1 นี่ก็ทุกคนก็จ้องจะขายก็ลงมาอะไรอย่างนั้น นะครับผมอยากเห็นก็คือเปิดมาแล้วมีกำไรกันนะครับแล้วหุ้นก็ขึ้น
อืม อืม
เสร็จแล้วเงินก็มาหมุนอยู่ในตลาดหุ้น
อืมใช่ ครับ
หุ้นขึ้นอะไรก็ดีหมด <laughs> ดีกว่ามาเล่นกินกำไรขาลงกันแบบนี้ครับอันนี้ก็
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะมาเติมสภาพคล่องเราในปีหน้าครับนะว่าจะรับไปแก้เกณฑ์กันไหมครับ
ครับ อืมโอเคนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรียกว่ามุมมองทั้งหมดนะครับแล้วก็ฝากไว้ไม่เพียงแต่ strategy นะครับในช่วงสั้นๆสัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์หน้านะครับอันนี้มองไปถึงปีหน้าเลย นะครับอันนี้ก็พี่กบฝากเอาไว้แล้วกันนะครับว่า
ใจเย็นนะพี่เอกนะเดี๋ยวเรายังเจอกันอีกหลายสัปดาห์นะก่อนจะไปมองกันถึงปีหน้า
<laughs> ใจเย็น ใช่ใช่ อัปเดตเรื่อยๆถูกครับ
แต่สำคัญฮะท่านผู้ชมฟังพี่เอกด้วยฮะพวกเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ตลาดกันอยู่ทุกวันทุกเวลานะครับ
อ่า ใช่ครับ
มันค่อนข้างมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ต้องปรับงานเราให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ครับ
อืม ครับโอเคครับก็มี2ท่านนะครับฝากสวัสดีทักทายมานะครับก็เป็น คุณวันนีนะครับแล้วคุณโบสซ่าเฮเว่นนะครับฝากสวัสดีมานะครับ โอเคครับอ่ะนี่ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกัน นะครับวันนี้อากาศก็รู้สึกว่าเริ่มเย็นๆนะวันนี้ผมจริงเดินออกไปข้างนอกโหเย็นกว่าในที่ทำงานอีกนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้ก็ดูแลสุขภาพแล้วกันนะครับพี่กกด้วยนะครับโอเคครับ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรา
ท่านด้วยขอบคุณครับ
กลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการ Stock Signal นะครับแล้วแน่นอนครับมี มุมมองในการวิเคราะห์ดีๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมพี่กกแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ